สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ก็พอดีมาพบมาเจอกับ ดอกมหาพรหมราชินีครับ ต้นนี้ออกเยอะครับ เคยถ่ายทำไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้หนึ่งคลิปแต่ว่า ต้นนั้นดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าต้นนี้เยอะมาก ตามฐานข้อมูลเขาระบุว่าเป็นกระดังงาสายพันธุ์ใหม่ ดอกจะมีลักษณะคล้ายๆดอกกระดังงาครับดอกใหญ่ มีกลีบรองดอกสีขาวลักษณะ ยุ้ยย้วย มีกลิ่นหอม ส่วนเกสรนี่ จะเป็นสีเข้มออกสีแดง ออกสีแบบคล้ายๆสีแดงเลือดหมูครับ สีแดงเลือดนก ลักษณะของเกสรนี่จะเหมือนกระเช้าสอดสร้อยร้อยรัดดูสวยงามครับ กลีบดอกกลีบรองดอกหนา มีกลิ่นหอม ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่เป็นโคนต้น หนึ่งปีก็จะออกดอกสักครั้งหนึ่งครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีการนำไปปลูกตาม ตามสวน ตามสวนหย่อมหรือว่าตาม ตามสวนต้นไม้ครับ ก็นำมาแบ่งปันกันชมครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้เข้ามาชมสำหรับท่านที่ชม คลิปก่อนๆนั้นก็ชมซ้ำอีกครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ